สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วจ้ะ
กับสองสาวบ้านนาชาแนลค่ะ
ประเด็น
ประเด็นวันนี้คือ
คือ
เราจะทำคลิป
แทน
ขอบคุณ FC
สี่ FC เป็นหยัง
FC อ่า FC น้องน้ำได้เด้เนี่ยเขาเจ้าฝากปัจจัยมาเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้อง
แมนค่ะ เป็นจำนวนเงิน
ห้า
ร้อยบาทถ้วนเว้ย
ร้อยบาท นั่งดีใจหลาย
นั่งเริดนั่งปังอ่ะเล่นเชิญน้องมาเลยเนาะ
แมนค่ะ แทนแทนแท
อ่ะแทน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 แท
น
สวัสดีค่ะ
นอุ้ยสวยเกินแม่หญิงลีอ่ะสวัสดีหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ
ไหว้สวยไหม
เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้เอาไว้
อ่ะไม่เห็นเลยค่ะ
ดีใจบ่ค่ะ
เอาเอาร่มมานี่ค่ะ
โอ้ยดีใจดีใจหลาย
ดีใจบ่ดีใจบ่ยับเขา
ดีใจ
ดีใจ
มาอีก
ค่ะอ่ะ
หลายหลายเด้อค่ะ
อ่ะทำพิธีรับมอบเลยนะคะ
ทำพิธีรับมอบเลยนะคะ
อ่ะถือ้ไว้
โอ ยกูข้ามมือ
อ่ะ
นี่ค่ะ
เนี่ย
หนึ่งอ่ะหนึ่งเดี๋ยวนะคะก้มหัวหน่อยค่ะก้มก้มต่ำต่ำกว่านี้ค่ะ ต่ำกว่านี้อีก อ่ะ
อันนี้ค่ะ
อุ๊ยอ่ะโชว์กล้องหน่อยค่ะโชว์กล้อง
ดีค่ะ
กาขอบคุณ FC อ่ะน้องฝากขอบคุณ FC
ห้าร้อยบาท อ่ะขอบคุณน้ำ
ขอบคุณเด้อค่ะ FC เด้อค่ะเด้อ
จากต่างประเทศบ่ค่ะ
ต่างประเทศคุณเด้
ต่างประเทศเด้อค่ะเด้อ
จ้ะ ขอบคุณคุณน้ำ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ฝากมาเป็น
อ่ะ
ค่ะ
กำลังแรงใจให้น้องน้ำค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วแล้
ค่ะ
พระเจ้า
วจะทำอะไร เอ่อ เป็นการขอบคุณ FC ดีคะ
เออ
โอ้ยเต้นให้เบิ่งกันนะค่ะ
อ่ะ
เต้นอ่ะ
เด้อ
ขอเพลงหน่อย
เต้น music มา
เอามา มาฝาก เอามาฝากเจ๊ไว้ ไป ไปไปไปอ่ะสวยๆอุ้ยเลิศไปไปไป
เต้นข้างนอก
อ่ะหมุนหน่อยจ้าหมุนหมุนหมุน
ตะวันแดงขอนแก่นนะคะ
เอ๊ะพุ่งมาด้วยดิ
หนักหนักหนักกว่านี้ลูกเต็มที่
อ่ะสะบัดสะบัดต่อให้เราเวียงเวียงวินอ่ะยั่วยั่วติ๊ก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 ไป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 
โอ้ยโอ้
อ่ะโอเคของปากของคอ
ขอบคุณท่านเน่
ขอบคุณนะสวย
บนค่ะบ๊ายบายค่ะ
อ่ะ
ค่
บาย
พอพอก่อนเนาะพอดี
ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
บ๊ายบาย
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเข้ากันเป็น
หยับหยับมาสิหยับมาสิ กะ
เป็นคลิปขอบคุณ
แล้วก็น้องก็ดีใจ
แฟนคลับ
ดีใจหลาย ๆ ดีใจที่
แม่นจ้ะ
แฟนคลับเพิ่นฝากมาให้เพิ่นบอกว่าเป็นกำลังใจให้นางแน่ให้นางเฮ็ดเอ่อก็เฮ็ดคลิปกับสองสาวนี่ล่ะค่ะ
วินั่งดีใจหลาย เฮ็ดคลิป ค่ะ
มาแจมอยู่ประจำเนาะค่ะเนาะน้องดีใจหลายก็สิได้เอาไป500นี่มันใส่สำหรับ
เออ
ชาวบ้านจังเฮานี่ได้หลายมือเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ จะ
ขอบคุณอีหลี FC ขอบคุณแทนน้องนำเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะ
พูดด้วยหลาย
สำหรับคลิปนี้เนาะอ่าสองสาวบ้านนาชาแนล
ค่ะ ดีใจดีใจดีใจ
เข้ากับสิขออำลาพี่น้องไปก่อนอย่าลืมเด้อค่ะ
ค่ะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมดูคลิปให้จบนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอเราขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอาเต้น
ไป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 
บายบาย